มโนวิญญาณธาตุที่เป็นกุศลวิบาก สหรคตด้วยโสมนัส 382 ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน มโนวิญญาณธาตุอันเป็นวิบาก สหรคตด้วยโสมนัส มีรูปเป็นอารมณ์ ละถึงมีธรรมเป็นอารมณ์ หรือปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้น เพราะกามาวจรกุศลกรรมอันได้ทำไว้แล้ว ได้สั่งสมไว้แล้วในสมัยใด ผัสสะ เวทนา สัญญา เจตนา จิต วิตก วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตาแห่งจิต มนินทรีย์ โสมนัสสินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ มีในสมัยนั้น ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต 383 ผัสสะมีในสมัยนั้นเป็นไฉน การกระทบ กิริยาที่กระทบ กิริยาที่ถูกต้อง ความถูกต้อง ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า ผัสสะมีในสมัยนั้น 384 เวทนามีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความสบายทางใจ ความสุขทางใจ อันเกิดแต่สัมผัสแห่งมโนวิญญาณธาตุที่สมกัน ความเสวยอารมณ์ที่สบายเป็นสุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่สบายเป็นสุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัสในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่าเวทนามีในสมัยนั้น 385 สัญญามีในสมัยนั้นเป็นไฉน การจำ กิริยาที่จำ ความจำ อันเกิดแต่สัมผัสแห่งมโนวิญญาณธาตุที่สมกัน ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า สัญญามีในสมัยนั้น 386 เจตนามีในสมัยนั้นเป็นไฉน การจงใจ กิริยาที่จงใจ ความจงใจ อันเกิดแต่สัมผัสแห่งมโนวิญญาณธาตุที่สมกัน ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า เจตนามีในสมัยนั้น 387 จิตมีในสมัยนั้นเป็นไฉน จิต มโน มนัส หทัย บัณฑระ มโน มนายตนะ มนินทรีย์ วิญญาณ วิญญาณขันธ์ มโนวิญญาณธาตุที่สมกัน ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า จิตมีในสมัยนั้น 388 วิตกมีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความตรึก ความตรึกอย่างแรง ความดำริ ความที่จิตแนบอยู่ในอารมณ์ ความที่จิตแนบสนิทอยู่ในอารมณ์ ความยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า วิตกมีในสมัยนั้น 389 วิจารมีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความตรอง ความพิจารณา ความตามพิจารณา ความเข้าไปพิจารณา ความที่จิตสืบต่ออารมณ์ ความที่จิตเพ่งอารมณ์ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า วิจารมีในสมัยนั้น 390 ปีติมีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความอิ่มใจ ความปราโมทย์ ความยินดียิ่ง ความบันเทิง ความร่าเริง ความรื่นเริง ความปลื้มใจ ความตื่นเต้น ความที่จิตชื่นชมยินดีในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า ปีติมีในสมัยนั้น 391 สุขมีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความสบายทางใจ ความสุขทางใจ ความเสวยอารมณ์ที่สบายเป็นสุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่สบายเป็นสุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัสในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า สุขมีในสมัยนั้น 392 เอกัคคตาแห่งจิตมีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความตั้งอยู่แห่งจิตในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า เอกัคคตาแห่งจิตมีในสมัยนั้น 393 มนินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน จิต มโน มานัส หทัย บัณฑระ มโน มนายตนะ อินทรีย์คือมโน วิญญาณ วิญญาณขันธ์ มโนวิญญาณธาตุที่สมกันในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า มนินทรีย์มีในสมัยนั้น 394 โสมนัสสินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความสบายทางใจ ความสุขทางใจ ความเสวยอารมณ์ที่สบายเป็นสุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่สบายเป็นสุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัสในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า โสมนัสสินทรีย์มีในสมัยนั้น 395 ชีวิตินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน อายุ ความดำรงอยู่ ความเป็นไปอยู่ กิริยาที่เป็นไปอยู่ อาการที่สืบเนื่องกันอยู่ ความดำเนินไปอยู่ ความหล่อเลี้ยงอยู่ ชีวิต อินทรีย์คือชีวิต แห่งนามธรรมนั้นๆ ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า ชีวิตินทรีย์มีในสมัยนั้น 396 ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต 397 ก็ขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุสอง อาหารสาม อินทรีย์สาม ผัสสะหนึ่ง ละถึง มโนวิญญาณธาตุหนึ่ง ธรรมายตนะหนึ่ง ธรรมธาตุหนึ่ง มีในสมัยนั้น ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤตละถึง 398 สังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ผัสสะ เจตนา วิตก วิจาร ปีติ เอกัคคตาแห่งจิต ชีวิตินทรีย์ ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น เว้นเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ วิญญาณขันธ์ มีอยู่ในสมัยนั้น นี้ชื่อว่า สังขารขันธ์มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต มโนวิญญาณธาตุที่เป็นกุศลวิบาก สหรคตด้วยโสมนัส จบ